สวัสดีครับ พบกับรายการไปตามกันเที่ยวจันทบุรีครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่เขาคิชฌกูฏครับ จังหวัดจันทบุรีครับ และก็มีแขกรับเชิญหนึ่งท่านครับ เชิญครับ แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวอวาครับ
ครับบวากับกเก้าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขาคิชฌกูฏกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนยอดแล้วก็ไปถึงผาแดงและเดี๋ยวก็กลับมานั่งรถกลับเนาะ ครับเดี๋ยวนั่งกลับมาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะสวยงามไหมมันจะเหนื่อยไหม
ที่รู้ๆมันไกลมากครับ
ครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงครับ ครับก็ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนยอดแล้วก็มาพักกินข้าวกันก่อนครับ แล้วก็กินต้มเลือดหมูใช่ไหมครับ
ครับผม
จะซีดทำไมครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวกินก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อ ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นเขาใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ 1:27 เดี๋ยวไปดูกันว่าถึงชั้นแรกกี่โมงครับ ไปขึ้นเขากันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ไป เรียน กัน ตอนนี้เสนอเรื่อง ประวัติความเป็นมาของรอยพระพุทธบาท เขาคิชฌกูฏ ติ่งและคณะได้ขึ้นบนเขาเพื่อไปหาไม้กฤษณามาขาย ได้ไปพักเหนื่อยบนลานหินกว้าง เพื่อนของนายติ่งคนหนึ่ง ได้ถอนหญ้าเพื่อนอนพักก็พบแหวนใหญ่ขนาดสวมหัวแม่เท้าได้ และเมื่อช่วยกันตรวจดูก็พบหินแผ่นหนึ่ง มีพื้นที่เป็นรอยรูปก้นหอย ต่อมานายติ่งและเพื่อนได้นำบุตรชายไปอุปสมบทที่วัดพลับ รุ่งขึ้นก็มีงานปิดรอยพระพุทธบาทจำลอง นายติ่งซื้อทองไปปิดแล้วจึงพูดว่าแถวบ้านตนก็มีรอยแบบนี้เช่นเดียวกัน พอดีมีพระได้ยินเข้าจึงไปเรียนให้เจ้าอาวาสวัดรับทราบ จึงเรียกนายติ่งเข้าไปสอบถาม และส่งคณะขึ้นไปพิสูจน์ดู ก็เป็นความจริง และตรวจดูรอบๆบริเวณนั้น ก็พบสิ่งประหลาดมหัศจรรย์หลายอย่าง รอยพระพุทธบาทนั้นท่านทรงเหยียบจารึกไว้ที่ศิลาแผ่นใหญ่ บรรจุคนนั่งได้100 กว่าคน บนยอดเขาสูงสุด กว้าง1 เมตร ยาว2 เมตร ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของรอยพระพุทธบาทมีหินกลมก้อนหนึ่งใหญ่มาก เรียกว่าหินลูกพระบาท ตั้งขึ้นมาอย่างน่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์ มองดูคล้ายลอยอยู่เฉยๆ มีคนกล่าวว่าเขาเคยเอาด้ายสายสิญจน์คล้องแล้วหลุดออกมาได้ และยังมีหินอีกลูกอยู่ตรงข้ามกับหินลูกพระบาทนี้ ก็มีรอยพระหัตถ์ไปรับหินก้อนนี้จากรอยพระพุทธบาทกับรอยพระหัตถ์นั้น ห่างกันประมาณ 5 เมตร และยิ่งแปลกไปกว่านั้น ในก้อนหินนั้นตรงกันข้ามกับรอยพระหัตถ์ยังมีรูปรอยเท้าใหญ่ ซึ่งเรียกกันว่ารอยเท้าพญามาร เพียงแหงนหน้าขึ้นไปจะมองเห็นได้ทันที สูงประมาณ 15 เมตร ต่อจากนั้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือห่างจากหินลูกนี้ไปเพียง 15 วา มีหินลูกข้างบนเป็นลาน และมองเห็นรอยรถหรือรอยเกวียน เมื่อยืนบนหินลูกนั้นมองลงไปทางทิศเหนือจะเห็นถ้ำเต่า หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของรอยพระพุทธบาทจะเห็นถ้ำช้าง และถ้ามองจากรอยพระพุทธบาทขึ้นไปจะเห็นหินก้อนหนึ่งมีรูปลักษณะคล้ายช้างจริง เลยจากช้างไปสูงสุดนั้นเรียกกันว่าห้างฝรั่ง เพราะฝรั่งได้ขึ้นไปตั้งห้างส่องกล้องเพื่อทำแผนที่ มองไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ยังมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเรียกว่าถ้ำสำเภา เพราะมีหินก้อนหนึ่งข้างบนถ้ำมีลักษณะคล้ายๆเรือสำเภา และยังมีอีกถ้ำหนึ่งใต้พระบาทนี้เรียกว่าถ้ำตาฤาษี ที่มาของชื่อเขาคิชฌกูฏนั้น ในตำนานศาสนาพุทธกล่าวไว้ว่า เขาคิชฌกูฏอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงราชคฤห์แปลว่าภูเขาแร้งกระพือปีก มีคันธกุฎีอยู่บนยอดเขา และเคยเป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าในอดีต เป็นความดำริของพระครูธรรมสรคุณซึ่งเป็นกรรมการ และเป็นหลักในการพัฒนาพระบาทพลวงตั้งแต่พุทธศักราช 2515 ได้เสนอใช้ชื่อ พระบาทเขาคิชฌกูฏ พลวง ในทุกๆ ปีจะมีพิธีเปิด และพิธีปิดการขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทเป็นประจำทุกปี
ครับก็ตอนนี้นะครับมาถึง ข้างบนครับตอนนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ ก็ใครที่เดินขึ้นมาครับ ก็จะเดินผ่านข้างล่างขึ้นมา จะผ่านศาลเขื่อนมานะครับ แล้วก็ เรามาสักการะที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็ 1:48 น.นะครับ ก็เดี๋ยวเราพักกันแป๊บนึงแล้วก็เดินต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลย ครับก็ตอนนี้ครับเราก็เดินจากเมื่อกี้เนี่ยนิดนึงนะครับ เรามาพัก ลองดูบรรยากาศก็โอเคครับบริสุทธิ์ดีมีต้นไม้มีที่นั่งให้พักก็โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งกันขึ้นไปแซง จะไปกันแล้วครับเราไปดูกันต่อไปพักที่จุดกินน้ำนะ
สารคุณนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงจุดแรกที่เราจะไปเลยนะครับ
ครับ แล้วตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วครับ ตอนนี้เพิ่งมาได้นิดเดียวเอง
โอ้ แต่เหนื่อยมากเลยครับ
ดูจากคุณบอวาครับดูนี่ครับสถานการณ์แล้วไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นะ
ครับ
ตอน
เดี๋ยวไปกันต่อครับ
ครับไปกันต่อ ครับเราก็เดินขึ้นมาได้ จะถึงชั้นหนึ่งนะครับ อีกแค่นิดเดียวครับนี่ตอนนี้ก็จะถึงชั้นหนึ่งนะครับ แล้วดูเรามาดูทางที่เราเดินขึ้นมาข้างล่างครับเนี่ยลองหันไปดูครับ ทางที่เราขึ้นมาเป็นไงสุดยอดอ่ะหันมา ตอนนี้นะครับก็ 3 ทุ่มแล้วไปกันต่อเลย
เกิดปีชงอ่างแก้วจงป้องกันภัยเงิน
ครับตอนนี้ก็ถึงชั้นแรกแล้วใช่ไหมครับ
ของเรานั้นมีค่า200 แต่ชีวิตเรามีค่าเงิน 200ลูกพุทธังกรรมติทิธัมมังกรรมติทิสังฆังกรรมติทิพุทโธโภคารามาเงินมีธัมโมโภคารามาเงินมีสังโฆโภคารามาเงินมีพุทธังเคร่าราธัมมังเคร่าราสังฆังเคร่าราเคร่าราปปันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงยังบังเกิดมีขอมีจงโชคดีตลอดปีตลอดไปแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับแล้วก็ได้สักการะ ข้างล่างแถวนี้ครับลองไปดูบรรยากาศแถวนี้ดูครับ ครับตอนนี้ก็ร่วงหมดเลย ตอนนี้ก็
ด้วยนะโมพุทธายะเอาใส่คอได้เลยถอดใส่คอได้เลยนะแกออกมาแล้วจะขอจบก็อธิษฐานถึงหลวงปู่นะ
21:30 นะครับก็ เราก็เดินกันมา 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับเดี๋ยวจะเดินต่อไปกันแต่ก่อนจะเดินต่อไปเราจะเดินรอบๆนี้กันก่อนนะครับพักเหนื่อยโอเค
นี่แหละยอดตำนานแห่งยอดเขาคิชฌกูฏคือตะกรุดหนังเสือของหลวงปู่
ครับตอนนี้ก็ 4:40 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นข้างบนกันนะครับ นี่รถเราไม่ขึ้นครับ เราจะเดิน โอเค พร้อมแล้วไป ตอนนี้นะครับก็
และเวลาจะทำบุญนะครับแผ่นดวงนะฮะขอให้เราได้มีโอกาสเขียนเพื่อ
ตีหนึ่งแล้วครับก็มาถึงจะถึงแล้วจะถึงยอดแล้ว ยอดก็แค่เดินขึ้นบันไดนี้ขึ้นไป
ชื่อของเราลบไม่ได้นะครับ
ก็ถึงข้างบน
นะฮะเพราะว่าที่เราเขียนไปเนี่ยไม่ใช่ปลายปากกาไปติดนะ
นี่ครับ เราจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะขึ้นไปตรงนู้นกัน
มันยุบลงไปนะ ใครจะไปลบของเราโอ้ยเป็นแสนแผ่น
นะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยอดกันแล้ว
นะ ชื่อของเราก็จะถูกนำไปหล่อหลอมหรือเบ้าหล่อหลอมเคยเห็นเบ้าหล่อพระกันไหมล่ะเคยไปงานหล่อพระองค์พระประธาน
ก็ ตีหนึ่งแล้ว ก็ไม่รู้จะถึงผาแดงกี่โมงนะครับก็ ลองลุ้นกัน และเราก็ได้สักการะ
นามสกุลทีเดียว แล้วก็จะปรากฏอยู่ในองค์พระ
รอยพุทธบาทกันแล้ว ครับก็
เรื่องบุญตรงนี้แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะนักบุญทุกท่านด้วย
คุ้มครับคุ้มต่อการที่เราเดินขึ้นมาเหน็ดเหนื่อยกับมันเนาะ
จ้ะ นะเดี๋ยวรับแผ่นทองตรงนี้นะพ่อเราเขียนก่อน
มาถึงก็หายเหนื่อยครับ
นะเขียนชื่อนามสกุลเราลงในแผ่นทองก่อนชื่อ
คนเยอะ
อากาศสุดยอดเลยครับเนี่ยอยากให้ทุกคนลองมานะครับ
นามสกุลเราจะได้ปรากฏอยู่ในองค์พระ นะเนี่ยทุกชื่อทุกนามสกุลเดี๋ยวมารับแผ่นทองตรงนี้ได้เลยนะแม่นะรับแผ่นทองตรงนี้ได้เลยจ้ะ
ก็ เราดูวิวข้างหลังดู
นะวันนี้เช้าวันใหม่เรามาเปิดบารมีบุญนะ
ครับตอนนี้เราก็เดินจากรอยตรงพุทธบาทแล้วครับกำลังจะไปถึงผาแดง ก็ตอนนี้ก็ครึ่งทางนะครับอีกแค่ครึ่งทางก็จะถึงผาแดงแล้ว ลมแรงมากครับวันนี้ ครับก็ สองทุ่มสิบหก แล้วถึงผาแดงกี่โมง อ๋อ ดูกันเพราะว่า ครับตอนนี้ก็มาเดินมาถึงผาแดงกันใช่ไหมครับ ก็ ตอนนี้ก็ ตี 3พอดี <laughs> เดินกันยาวนานมากใช่ไหมครับผม ครับก็เดี๋ยวถึงผาแดงแล้วเดี๋ยวก็ลงไปข้างล่างกันครับ ครับก็ตอนนี้เราก็เดินจากบนยอดมาถึงจุดขึ้นรถใช่ไหมครับ ครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะ กันไหน ครับก็ตอนนี้เราก็ นั่งรถมา จากคิวบนลงมาครับแต่เราจะไปนั่งรถข้างล่างลงไปข้างล่างกัน ครับตอนนี้เราก็มาถึงชั้นล่างแล้วนะครับ ก็ ตี 5พอดี
591 เบอร์
ก็
11 ครับ
เจอกันเกือบครึ่งวัน ก็
อยู่ไหมครับ 591 เชิญนะครับ
ได้เลยครับใช่ไหมวะเข้ามา ก็ครับระหว่างเราที่เราลงมาก็มีคนขึ้นไปครับดูคนก็ขึ้นน่าสงสารรอรถมากนานมากเลยหันไปดูครับหันไปดู ตู้ กลับแบบ ไปยังครับก็เลยเราจะกลับกันนะครับกลับกันนิดนึงนิดนึง ครับก็เราก็เดินขึ้นถึงยอดแล้วก็กลับมาแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็กำลังจะกลับกันนะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะมาที่ เขาคิชฌกูฏนี้ใช่ไหมครับ มาสักการะรอยพุทธบาทนะครับ ก็มาได้นะครับ งานมีตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ถึง 11 เมษายนนะครับ ก็อย่าลืมมากันครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญนะครับ คุณบอวาครับขอบคุณครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเทปหน้าจะไปไหน เราติดตามชมครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ